กจ้ะ คูณเก้าไป สี่สิบบาทห้าสิบ เอ้ยเนี่ยแผงนี้สวย เลิศเลิศตามต่อจ้ะ สวยอีกจ้ะ น่าจะได้อีกนะซอว่าแล้ว ไม่มีแล้วน่าจะหมด จบไปที่ คูณยี่สิบนะเพื่อนๆคูณยี่สิบของเรา ยี่สิบเพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซอด้วยเด้อ ใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้กำไรจ้ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Turbo No หนึ่งเหมือนเดิมนะจ้ากับซอโบจ้า วันนี้อยู่กับอนูบิสนะจ้าทุกๆคน ความพิโรธแห่งอนูบิสเนาะโอเค ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเด้อ วันนี้ซอพกทุนไป สองพัน เด้อเดี๋ยวลองดูนะว่าอนูบิสจะเป็นยังไง ซอจะลองซื้อ feed นะเพื่อนๆ feed อยู่ที่พันห้านะ เดี๋ยวลองดูว่า feed ของอนูบิสจะเป็นยังไงบ้างใครอยากเล่นอยากตามก็คลิกใต้คลิปได้เลยจ้า เว็บดีเว็บดังก็เว็บนี้นะจ้าซอการันตีนะจ้า ฟรีไปสิบห้าหมุน ฮัลโหล ฮัลโหล เออ มาสิ อ่ะสิบหกบาทเพื่อนๆ มันเบาจังวะ ตุ้ง อ่ะ ให้ซอมาเท่าไหร่ ซอซื้อฟรีไปพันห้า นะ เอาไปยี่สิบบาทกันนะซอ คูณเท่าไหร่ครับ คูณสิบสี่ สามร้อยแปดบาท อ่ะ โอเคดี เคไม่ลงนะ เอ้ย ขอตัวแพงๆหน่อยได้ไหม ขอร้องเถอะ ตื้อตรึง เออปะ เลิศนะ คูณอีกสิบสี่จ้ะ เป็นยี่สิบเจ็ดแล้วจ้ะตัวเธอรางวัลก้อนโตไปจ้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่บาท โอเค ได้ทุนคืนทีนี้กำไรแล้วเพื่อนๆ กำไรจะต้องมาแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอเด้อเด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะ เว็บดีเว็บดังจ้า ซอการันตีนะ <coughs> โอ้ยไอ อ่ะ อ่ะ อ่ะเฮ้อเฮ้อหกบาท อ่ะเฮ้อ แม่สิบไม่ลงนะรางวัลรวมจ้า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสามบาท โอเคได้กำไรมาห้าร้อยเพื่อนๆซอได้กำไรมาห้าร้อยแล้ว เอ่อ ไปต่อดีกว่าวะเรา นะ เพื่อนๆว่ายังไง ต่อกดหนึ่งไม่ต่อกดหนึ่ง <laughs> หยอกต่อสิจ้าระดับสองไม่งอเสียอยู่แล้วจ้า สองพันสองร้อยห้าสิบ ฟีดนี้ให้เท่าไหร่ เท่าเดิม เพิ่มเติมจะได้เงินเพิ่มไหมนะเพื่อนๆเมื่อกี้ได้กำไรมาห้าร้อยแหละ เราก็จัดเลยอย่าเป็นรอ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะเว็บนี้นะจ๊ะ อ่ะคูณแปด เพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดเออทุนไม่ถึงนะไม่ต้องซื้อฟีดเยอะเท่าซอก็ได้นะซื้อเออลดลงไปตามจำนวนทุนทรัพย์นะจ๊ะ เออ ร้อยสิบสี่บาท โอ้โห ดีนะดูถ้าจะแตกต่อไหมเพื่อนแลดูสวยอยู่นะ คูณยี่สิบห้าไปสี่ร้อยห้าสิบบาท อ่าสิบมาจ้า ปะอือหืออันนั้นไม่เข้านะเหมือนไม้กางเขนอะโอ้ยเลิศ ดีจ้ะ คูณไปอีกจ้ะ สามสิบเอ็ดเงินรางวัลก้อนโตของเราก้อนนี้ หมับเข้าไปครับ เท่าไหร่เอ่ย สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทโอเค ก็เกือบได้ทุนมาแล้ว ก็ไปกำไรต่อนะเพื่อนๆ โหเหลือตั้งเจ็ดหมุนมันต้องมีเข้าบ้างแหละ ใช่ไหมเพื่อนๆ อ่ะ หกบาท สำหรับอนูบิสซอก็ว่าไม่ยากนะ เล่นไม่ยากนะเพื่อนๆก็เข้าอยู่แหละ เข้าอยู่ซอพูดว่าเข้าอยู่อีกแล้ว ก็เข้า <coughs> เออเฮ้อเฮ้ย เท่าไหร่เอ่ย สามพันสี่สิบเก้าบาท สามพันสี่สิบเก้าบาท โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตก ได้กำไรมา พันห้า พันห้าแล้วนะเพื่อนๆ ยังไงดีเรา ไปกันต่อ ไปกันต่อดีไหมเพื่อนๆ เพื่อนว่าไง เนาะ อีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบหนึ่งนะ สำหรับ สองพันสองร้อยห้าสิบ เพื่อนๆ เพราะมันก็ได้กำไรอยู่ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้กำไรนะ แต่ละหมุนนะนะ เนี่ยแหละเดี๋ยวลองดูเนี่ยแหละ ไม่ได้ซอก็ไปแล้วล่ะ อ้าว สวยอยู่ ร้อยสี่สิบสี่บาท โอเค อ่ะ หวายแตกจ้ะ คูณเก้าไป สี่สิบบาทห้าสิบ เอ้ย เนี่ยแผงนี้สวย เลิศเลิศ ตามต่อจ้ะ สวยอีกจ้ะ น่าจะได้อีกเนี่ยซอว่าแล้ว ไม่มีแล้ว น่าจะหมด จบไปที่ คูณยี่สิบนะเพื่อนๆ คูณยี่สิบของเรา คูณยี่สิบ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ซอด้วยเด้อ ใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ได้กำไรจ้ะ กำไรมาแล้วเพื่อนๆ เลิศนะ เพื่อนๆใครนะ ถ้าเกิดทุนไม่ถึงไม่ต้องซื้อฟีดเยอะตามซอเด้อ ซื้อลดจำนวนลงไปก็ได้นะ แต่รับรองว่าเข้าอยู่แล้วได้อยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าซอได้กำไรมาแล้วละ สองพัน อ่ะ เพื่อนๆเล่นเกมอย่าไปใจร้อนนะ ค่อยๆเล่นเนาะ ก็ต้องมีแบบว่าเออ ว้าวบ้างแหละ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะปัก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 ทุกตาน่ะ เออปะ หนึ่งบาทห้าสิบ ค่ากันซะดีกว่า ให้มาทำไม เห็นไหม เขาบอกเอ้ย นี่แหละ แผงต้องลงต่อหน่อยสิ คูณยี่สิบเก้าไป สี่สิบสามบาท โอ้โห หมุนสุดท้ายของเรานะ อ่ะ เงินรางวัลรวม เพื่อนๆอย่าลืมนะ สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาท โอเค ถือว่าดี ถือว่าเด็ด ถือว่าเลิศนะ ซอได้กำไรมาแล้วจ้ะ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย นะเพื่อนๆ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยเนอะ เดี๋ยวสอบไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วนะทุกๆคน ยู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 
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.